อ่าสวัสดีครับ ลอยกระทงลำปางนะครับ วัดเชียงรายนะครับ นี่วัดเชียงรายนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ของผู้เฒ่าหนวดยาวนะครับ อันนี้เป็นบริเวณงานนะครับ งานลอยกระทง งานลอยกระทง ของจังหวัดลำปางนะครับ บรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับ
เดี๋ยวแม่อัน ตั้งอันนี้ก่อน
นะฮะ นี่วัดเชียงรายนะครับ นี่นักท่องเที่ยวมาเดินเที่ยวกันนะครับ เที่ยวชมกัน
มันก็ไปลง ลง ยี่สิบ
ก็จะมีสอยดาวด้วยนะครับ ในบริเวณวัดนะครับนะข้างในนะครับ ข้างในวัดก็จะมีของสอยดาวนะครับ มีรางวัลนะครับ
มาตรงนี้ด้วย ตัดต่อแบบหยากอะ
อันนี้คือไข่โคกซีฟู้ดเจ้านางน้อยนะครับ
ดูเจ้าของเจ้าของ
นี่เจ้าของนะครับ ขี้เหร่มาก
นี่นะคะ อร่อยมากเลยนะคะ
นี่ไข่โคกซีฟู้ดครับ
ไข่ครกซีฟู้ดนะคะเนี่ย อ่าไม่ได้ใส่ผงฟูนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากกรอบนอกนุ่มในค่ะ
แน่นะครับ โอ้โห น่าทานมากนะครับ
น่าทานมากเลยนะคะ
สีสันหน้าตานะครับ นะชุดละสามสิบบาทนะครับสำหรับใครอยากทานก็มาได้ที่
มีกุ้งตัวใหญ่ๆเลย
กุ้งเป็นตัวตัวเลยนะครับ เนี่ยกุ้งใส่เป็นตัวตัวไปเลยนะครับ
โอ้ย
นะ ท้องฟ้านะครับสำหรับท้องฟ้าวันนี้ โอ้โห นี่กำลังมืดครึ้มเลยนะครับ เมื่อคืนก็เปียกบล็อกบล็อกแบกกันไป นะฮะ อ่า นี่แหนมคุกประแจมนะครับ ขายดีมากที่กาดอัศวินนะครับ แหนมคุกประแจม อ่า ลูกค้ามาครับ <laughs>
สวัสดีเจ้า อันหนึ่งร้อยยังพันหนึ่งได้
อ้าวไฟติดๆดับแล้วมั้ง
ไข่ครกซีฟู้ดไหมจ๊ะอร่อยอร่อย
อันนี้คือลูกมะม่วงหรือยำมะม่วงนะครับ อันนี้กะปินะครับ นะฮะ อันนี้ปลาร้าครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ โอ้โห ใครอยากทานตามมานะครับ งานลอยกระทง งานสิ้นปีก็เจอนะครับ งาน ฤดูหนาวก็เจอนะครับ นี่เขาทำสเปากันนะครับ ล่องสเปาเจ้าละครนะครับ เนี่ยเขาทำอันนี้ทำฟรีนะครับ เทศของเทศบาลนะครับ มาลงทะเบียนแล้วก็
ของสภาวัฒนธรรม
เอาของสภาวัฒนธรรมนะครับ ทำฟรีครับ ลงทะเบียนแล้วก็ลงฟรีทำฟรีฮะลงทะเบียนแล้วก็ทำฟรีกันเลยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ จะเดินถ่ายรอบๆงานให้ดูนะครับ ฝากกดไลค์กดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ